สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการเกาะกระแสอุตสาหกรรมอาหารกับน้องป๋องกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้น้องป๋องน้องแคนและพี่ป๋องก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับโอกาสที่ไทยจะได้รับประโยชน์จากกรอบการค้า RCEP มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ
ในสองปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบอย่างมากจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า แต่การส่งออกอาหารก็เป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยพยุงเศรษฐกิจ พี่ป๋องก็หวังว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เศรษฐกิจของไทยจะฟื้นตัวขึ้นมา สิ่งหนึ่งที่จะช่วยหนุนการส่งออกนำเข้าของไทยให้สะดวกรวดเร็วขึ้นและช่วยลดภาระภาษีบางส่วน ก็คือกรอบการค้าเสรี RCEP ที่เพิ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมานี้เองจ้ะ
ว้าว RCEP มันคืออะไร มีประโยชน์อย่างไรบ้างล่ะ น้องแคนพี่ป๋อง
มาพี่ป๋องจะขยายให้ฟังจ้ะ RCEP หรือชื่อเต็มๆว่า Regional Comprehensive Economic Partnership นั่นเอง เป็นกรอบการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ ฉบับที่ สิบสี่ ที่ไทยทำความตกลงไว้ ซึ่งตอนนี้ RCEP เป็น เอฟ ที เอ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ มีสมาชิกถึง สิบห้า ประเทศ ก็คืออาเซียน สิบ ประเทศ และคู่ค้าอาเซียนอีก ห้า ประเทศ ได้แก่จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ซึ่งมูลค่าการค้าของ สิบห้า ประเทศนี้ รวมกันมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการค้าของโลกเลย และประชากรของสมาชิกรวมกันมากถึง หนึ่งในสามของประชากรโลก เป็นไงล่ะน้องป๋อง RCEP ใหญ่จริงอย่างที่พี่ป๋องบอกไหม คราวนี้พี่ป๋องจะเล่าให้ฟังต่อถึงสิทธิประโยชน์ของ RCEP นะจ๊ะ การที่เราเข้าร่วมเป็นสมาชิก RCEP มีเป้าหมายในการลดอุปสรรคทางการค้า การบริการ และส่งเสริมการลงทุน เพื่อช่วยให้เศรษฐกิจของไทยเติบโต เป็นการยกระดับความเป็นอยู่โดยรวมของคนไทยให้ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่นในด้านการค้า จะช่วยขยายโอกาสและสร้างแต้มต่อให้กับสินค้าและบริการของไทย โดยสินค้ากว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะได้รับประโยชน์ทันที รวมถึงภาคบริการอีกกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ สินค้าไทยยังได้แต้มต่อมากขึ้นจากสิทธิประโยชน์ทางภาษี นอกจากนี้ RCEP ยังช่วยอำนวยความสะดวกทางการค้าแก่ประเทศสมาชิก เช่นการกำหนดเวลาตรวจปล่อยสินค้าที่ด่านศุลกากร สำหรับสินค้าเร่งด่วนและเน่าเสียง่าย ต้องดำเนินการให้เสร็จภายใน หก ชั่วโมง และสินค้าทั่วไปต้องเสร็จภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง สำหรับการนำเข้าสินค้าจะช่วยเพิ่มทางเลือกในการใช้วัตถุดิบจากประเทศสมาชิก ที่ถือว่ามีถิ่นกำเนิดสินค้าเดียวกัน จึงช่วยลดต้นทุนและความยุ่งยากในการบริหารจัดการอีกด้วยนะ
ใช่แล้วล่ะพี่ป๋อง นอกจากนี้นะ RCEP ยังมีความสำคัญสำหรับการส่งออกสินค้าอาหารของไทยด้วยนะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทยเราส่งออกอาหารไปตลาดโลกเป็นมูลค่าราว หนึ่งจุดสองสาม ล้านล้านบาท โดยส่งออกไปยังตลาด RCEP ราว เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนการตลาดถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีการขยายตัวอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม สินค้าที่ขายดีก็จะได้แก่ ผลไม้สดแช่เย็นแช่แข็งและแห้ง ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง สินค้าไก่และเครื่องดื่ม สำหรับอาหารสำเร็จรูป มีมูลค่าส่งออกไปตลาด RCEP ที่ หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท ขยายตัวที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยสินค้าที่ขายดีก็จะได้แก่ ทูน่ากระป๋อง นมถั่วเหลือง ข้าวโพดหวานกระป๋อง ผลไม้กระป๋อง และซอสปรุงรสต่างๆ นอกจากนี้นะ ยังมีสินค้าอ่อนไหวหลายรายการที่ได้รับประโยชน์จากการลดภาษีที่มากับ เอฟ ที เอ อื่นๆ เช่น จีนทยอยลดภาษีให้กับสินค้าสับปะรดแปรรูป ลำไยกระป๋อง น้ำมะพร้าว เป็นต้น และในเกาหลีใต้ทยอยลดภาษีให้กับสินค้าอาหารทะเลสดและแปรรูป เช่น ปลาซาดีน หอยลาย ปลาหมึกกระป๋อง น้ำสับปะรด สับปะรดกระป๋อง และข้าวโพดหวาน เป็นต้น และประเทศญี่ปุ่นมีการเปิดตลาดค่อนข้างที่จำกัด เนื่องจากมีการลดภาษีในกรอบอื่นๆมากอยู่แล้ว และในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ มีการลดภาษีสินค้าเกือบทั้งหมดตั้งแต่การเปิดเสรี เอฟ ที เอ อาเซียนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ ดังนั้นการเปิดเสรี RCEP ครั้งนี้จึงไม่มีอะไรต่างจากเดิมมากนัก สำหรับด้านการนำเข้า ไทยเปิดตลาดในกลุ่มอาหารนำเข้าหลายรายการ ที่จะมีภาษีเป็นศูนย์ อาทิเช่น สินค้ากลุ่มประมงแช่แข็ง เช่น แซลมอน ทูน่า ซาดีน ปลาหมึก กุ้งล็อบสเตอร์ เป็นต้น และในกลุ่มผักสดแช่เย็นแช่แข็ง เช่น มะเขือเทศ บรอกโคลี กะหล่ำปี ผักกาดหอม เป็นต้น ส่วนในกลุ่มผลไม้ก็จะได้แก่สินค้ากลุ่มผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ กีวี และยังมีการเปิดตลาดให้แก่กลุ่มชากาแฟเครื่องเทศอีกด้วยนะ
นอกจากนี้นะน้องแคน RCEP ยังมีข้อตกลงอื่นๆอีก ที่จะช่วยยกระดับการค้า เช่นเรื่องพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ที่เน้นปกป้องคุ้มครองผู้บริโภคในโลกออนไลน์ และเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐที่จะเน้นด้านความโปร่งใสในการค้าสินค้าและบริการกับภาครัฐ ส่วนในด้านการลงทุนนั้นได้มีการลดหรือยกเลิกมาตรการที่เป็นอุปสรรคต่อการลงทุน และยังช่วยดึงดูดการลงทุนเข้าประเทศไทยด้วยนะน้องป๋อง
สุดยอดเลยพี่ป๋องน้องแคน ถ้าน้องป๋องอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมจะหาจากที่ไหนคะ
พี่เตรียมไว้ให้แล้ว สแกน คิว อาร์ Code นี้เข้าไปดูข้อมูลและอัตราภาษีได้เลยจ้ะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการที่ต้องการเรียนรู้ทำความเข้าใจกฎเกณฑ์ทางการค้าต่างๆ รวมถึงโอกาสการใช้สิทธิประโยชน์และสร้างแต้มต่อให้เป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่มูลค่าของโลก ช่วยให้เศรษฐกิจไทยขยายตัว เกิดการจ้างงาน และลดความยากจน
และถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งๆ และติดตาม Facebook และ ไลน์ แอดสมาคมได้ทาง คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ใกล้วันตรุษจีนแล้วน้องป๋องขออวยพรให้ทุกท่าน ซิงเจียยู่อี่ ซิงนี้ฮวดไช้ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนา มีแต่ความสุขและธุรกิจราบรื่นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ